ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ สี่ ธันวาคมครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายในอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเราไปดูการลงทุนเมื่อวานนี้ในตลาดต่างประเทศกันนะครับไปเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกาครับก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ทั้งดาวโจนส์และก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็สามารถที่จะทำสถิติใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยดาวโจนส์บวก สามสิบสามจุดศูนย์เจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก เจ็ดจุดเจ็ดแปด จุดครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ก็บวกด้วยนะครับ สิบหกจุด อ่า สิบแปดจุดหกหก จุดครับ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่หนุนทำให้ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมทั้ง NASDAQ สามารถปิดบวกได้นะครับก็มาจากทั้งรายงานเบจบุ๊กของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนซึ่งดูเหมือนว่ารายงานก็ยังยืนยันนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีลักษณะของการฟื้นตัวแม้ว่าจะช้านะครับแต่ก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องและก็ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนนะครับก็ปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น สองแสนกับอีก แปดพัน ตำแหน่งงานในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือทางสถาบันจัดการด้านอุปทานนะครับ Institute for Supply Management หรือ ไอ เอส เอ็ม นะครับก็ได้เปิดเผยดัชนีภาคบริการของสหรัฐเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าขยายตัวสู่ระดับ ห้าสิบเก้าจุดสาม จาก ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ในเดือนตุลาคมนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนทำให้ตัวเลขของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐก็สามารถปิดบวกได้นะครับ ส่วนยุโรปครับก็ปรากฏว่าในส่วนของยูโรโซนไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะครับดัชนี ดัค บวกนะครับแล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ก็บวกนะครับโดย ดัค บวก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จุดครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ นะครับบวก สามจุดห้าหก จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากการที่คาดการณ์ว่าในการประชุมวันนี้ของธนาคารกลางแห่งสหภาพยุโรปหรือ อี ซี บี นะครับน่าจะต้องมีการออกมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมนะครับก็มีความหวังดังกล่าวแต่ว่าของฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนปรับตัวลดลง ยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากความกังวลที่ทางการขาดดุลงบประมาณปี ห้าเจ็ดถึงห้าแปด ของทางอังกฤษนั้นเนี่ยก็ดูสูงแล้วก็รัฐบาลอาจจะจำเป็นต้องขึ้นภาษีทั้งภาษีการซื้อขายบ้านแล้วก็ภาษีที่จะเก็บจากภาคเอกชนโดยเฉพาะบรรดาบรรษัทข้ามชาติทั้งหลายนะครับตัวนี้ก็เป็นความกังวลที่ดันให้ดัชนีปรับลดลงนะครับส่วนเอเชียเช้าวันนี้มาดูกันนะครับปรากฏว่าช่วง เก้านาฬิกาที่ผ่านมาทั้งนิเกอิทั้งเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตฮั่งเส็งสเตรทไทม์สิงคโปร์รวมทั้งจาการ์ตานะครับอินโดนีเซียก็สามารถปิดบวกได้หมดนะครับโดยอยู่ในกรอบแคบนะครับฮั่งเส็งนี่ตอนนี้เมื่อช่วง เก้านาฬิกานั้นบวกอยู่ ห้าสิบห้ ห้าจุดหกสอง จุดแต่ตอนนี้ไปร้อยกว่าจุดแล้วนะครับส่วนฟิลิปปินส์นะครับมีเป็นตลาดเดียวนะครับที่ปรับตัวลดลง สามสิบจุดสี่หนึ่ง จุดหรือว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันนะครับก็ปรากฏว่าช่วงท้ายตลาดก็คล้ายๆกับการซื้อขายเมื่อวันอังคารนะครับก็คือสามารถที่จะดันขึ้นไปปิดบวกได้เล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดห้าแปด จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ย่ำกันอยู่ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับเมื่อวานนี้ปิด ถ้วนๆวันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อวานนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าแปด จุดนะครับ โดยมูลค่าการซื้อขายก็ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับเมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อสุทธิเช่นเดียวกับสถาบันนะครับก็มีรายย่อยกับโบรกเกอร์ที่ขายสุทธินะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วันนี้ของบ้านเรานี่ก็จะเป็นการซื้อขายวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนื่องในวันพ่อและวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและท่านผู้ชมครับ
อ่าวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์มองว่าการประชุม อี ซี บี ในช่วงดึกของวันนี้นะฮะน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อแนวโน้มของตลาดทุนนะแล้วยังคงใช้คำแนะนำเดิมนะครับว่าอ่อนตัวมาซื้อเก็บสะสมหุ้นในระดับกลางนะครับแล้วก็ไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดจั่วหัวไว้ว่าดีดตัวทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกครั้งนึงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอ่อนตัวลงมาบริเวณหนึ่งห้า แปดห้านะฮะต่ำกว่าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ลงมาเก็บของนะครับหุ้นกลางไว้สำหรับซื้อลงทุนครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้นตัวหนึ่งคือ อาร์ บี โก้ ไฮเทค หรือในตลาดทรัพย์เรามีตัว A กับ S นะฮะ เอ เอส กำไรในไตรมาสสามทับห้าเจ็ดแม้ว่าจะต่ำกว่าที่คาดนะฮะแต่ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยมีลักษณะการเติบโตได้กำไรในไตรมาสสามมา แปดสิบสอง ล้านบาทนะครับหรือ earning per share ยี่สิบห้า สตางค์ ลงลงจากเมื่อปีที่แล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยลดลงไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางไทยพาณิชย์มองว่าหุ้น เอ เอส เนี่ยแนวโน้มของอุตสาหกรรมในแง่ของยานยนต์ยังไม่ดีนะครับยังไม่ฟื้นตัวแม้ว่าจะไตรมาสสี่จะมีงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาช่วยทำให้ผลักดัน ขึ้นไปได้บ้างนะแต่ก็ราคาหุ้นก็มีลักษณะของเอ่อขึ้นมาแพงแล้วนะฮะราคาหุ้นวางตำแหน่งไว้สิบหกบาทถ้าอยากจะเล่นเล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับที่ระดับราคาสิบสามบาทสี่บาทจนถึงสิบหกบาทต้องขายนะครับต้องเล่นสั้น แนะนำกลยุทธ์ไว้คือขายสำหรับการลงทุนตัวนี้ครับผม
ครับฮะวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามราคาน้ำมันค่าเงินแล้วก็ทองคำครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอเอกระดาษหมด
ค่ะ โอ้คุณลุงคะที่นี่อากาศดีจังเลยอะค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ดับเบิลเอ กระดาษจากคันนา ทุกๆ รีมปลูกบนคันนาที่ว่างเปล่า ทุกครั้งที่ใช้เท่ากับช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดโลกร้อน ดับเบิลเอ
กระดาษจากคันนาค่ะ
ดี
ครับไปดูราคาน้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้ปิดการซื้อขายตามเวลาบ้านเรานะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวก ห้าสิบ เซนต์นะครับปิดที่ หกสิบเจ็ดเหรียญสามสิบแปด แต่ว่าเบรนท์ปรับลดลงนะครับ หกสิบสอง เซนต์ปิดที่ หกสิบเก้าเหรียญเก้าสิบสอง เซนต์ ดับเบิลยู ที ไอ ได้แรงหนุนจากเรื่องสต็อกน้ำมันนะครับที่ปรับลดลงเรียกว่าผิดคาดทีเดียวนะครับก็แสดงว่าอุปอุปสงค์ของคนอเมริกันก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับก็เลยทำให้สามารถ rebound กลับขึ้นมาบวกได้นะครับ ส่วนค่าเงินวันนี้นะครับเงินบาทเปิดที่ สามสิบสองจุดแปดเจ็ด ถึง สามสิบสองจุดแปดแปด นะครับก็ถือว่าทรงตัวจากระดับที่ปิดเมื่อช่วงเมื่อวานนี้เย็นนะครับในขณะที่เยนตอนนี้อ่อนค่าไปที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ใกล้จะไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับส่วนทองคำเมื่อคืนนี้จริงๆก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะครับก่อนที่จะปิดบวกไป เก้าเหรียญสามสิบเซนต์นะครับ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญเจ็ดสิบ เซนต์เช้าวันนี้ราคาก็ยังทรงๆอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับเมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำเปลี่ยนแปลงราคาประกาศราคา สี่ ครั้งรวมเบ็ดเสร็จแล้วปรับขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับส่วนเช้าวันนี้ประกาศราคาครั้งแรกนะครับอ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญนะครับแล้วก็เงินบาทก็ สามสิบสองบาทแปดสิบแปดนะครับบวกไป ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสำหรับราคาครั้งแรกที่ประกาศในเช้าวันนี้โดยสมาคมค้าทองคำบ้านเราครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ